ให้เบิ่งในกลุ่ม เอาวันที่ 8 จ้า ไผทันซื้อเด้อจ้า วันที่ 8 วันที่ 8 วันที่ 8 อยู่ไสนอ อ๋อ วันที่ 8 มีไลฟ์สดที่กลุ่ม นี่ครับ บ่าวนนท์ แม่วาสนา บ่าวนนท์สิไปเบิ่งขากล้องในไทยวัสดุกับบิ๊กซี แต่ใจบ่าวนนท์ว่าสิไปเดินตลาดปัฐวิกรณ์นะครับ เพราะว่ามีของขายหลายนะครับ ขากล้องสูง 4 เมตร ครูอาร์ตว่า 1,900 ครูอาร์ตซื้อมาให้ แต่รถขามันหักพี่น้อง เวลาไลฟ์สดบ่าวนนท์ได้เอาก้อนดินหรือก้อนหินหนุนเพื่อให้ขามันเที่ยง ขามันกัน น่าจะไปตลาดปัฐวิกรณ์ เพราะว่าไทยวัสดุราคาบ่ต่างกันนะครับ บ่าวนนท์ก็สิซื้อมาจากไทยวัสดุนี่แหละ บ่ซั้นก็ไปซื้อตลาดปัฐ เพราะว่าบ่าวนนท์ก็อยากได้เสื้อแขนยาวมาใส่เฮ็ดเวียกพร้อม อยากได้ของหลายอย่างพร้อม เพราะว่าตลาดปัฐวิกรณ์ของเยอะนะพี่น้องนะ มาฮอดแล้ว มาฮอดสองคันแล้วนะครับ อีกขบวนที่เหลือเนี่ยติดเวลาว่าซั่น ในไลน์กลุ่มเพิ่นว่าติดเวลา เพิ่นสิเข้าหน้างาน 2 ทุ่มนะครับ รถเครื่องเสียง ทีมนั่งร้าน เวที แล้วก็รถบัสอีก เพิ่นว่าติดเวลา 6 โมงแลงบ่นะ 6 โมงเย็น ติดเวลาก็เลยบ่สามารถเดินทางมาหน้างานทันนะครับ แต่คืนนี้คือมาครบทุกคันแน่นอน อาจสิตั้งเวทีเลย เพราะว่าเจ้าของสนามนะครับ เพิ่นมาบอกบ่าวนนท์แล้วว่าให้ตั้งสนามไปหม่องใด พักแรมอยู่หม่องใด หม่องอาบน้ำอยู่ไส ปลั๊กไฟอยู่ไส หม่องกินข้าวอยู่ไสนะ เพิ่นบอกเรียบร้อย เดินมาหาบ่าวนนท์แล้วนะครับ สวัสดีแม่พรทิวาครับ นี่พี่น้อง เบิ่งสนามมื้อนี้ ถือว่าถ้าฝนตกนี่ก็บ่เป็นอุปสรรคเด้ เพราะสนามเลิศมาก เป็นอย่างดีเนาะนะครับ ถือว่าน้ำไหลไฟสว่างทางสะดวกหนึ่งงาน งานแรกแหกหมาน ก่อนที่จะปิดฤดูกาลวันที่ 26 มิถุนา มื้อนี้บ่าวนนท์ก็บ่ได้อยู่หน้างานเด้อ ให้แม่รัฐอยู่ บ่าวนนท์สั่งแม่รัฐไว้แล้วนะครับ บ่าวนนท์สิไปนอนคอนโดครับ พอดีมีลูกน้องนอนคอนโดลุมพินี กม. 8 รามอินทรา สิไปว่ายน้ำพร้อม ไปเข้าฟิตเนสพร้อม เดี๋ยวปีหน้าใส่ชุดเพชร มันสิบ่หล่อคือเพิ่นนะ ป๊าด สนามกว้างคัก เพิ่นว่าแม่วราพรนะครับ เอาพี่น้องนะครับ มาฮอดแล้วอย่าลืมกดแชร์นะครับ อย่าลืมกดแชร์ให้บ่าวนนท์นำนะครับ เพื่อให้อีแม่เพิ่นก็ใจจดใจจ่อนะครับ ลุ้นนำนะครับ ว่ารถทีมงานเดินทางปลอดภัยบ่ มาครบสุคันบ่นะครับ ผู้ใดมาแน่นะครับ ก็สิได้รายงานตัวให้เพิ่นเบิ่งเนาะนะครับ ส่วนตกห้ำมาสุดทางแม่ๆ แล้วแต่กรุงเทพฯ อ๋อ ให้เบิ่งในกลุ่มวันที่ 8 สวัสดีอาก้าน้อยครับ ใส่ชุดเพชรอีหลีติบ่เนาะ เอาอีหลีเด้อแม่ ข่อยบ่ได้ตั๋วเด้ นะ ใส่ชุดเพชรอีหลีขึ้นฉาก ปีหน้าใส่ชุดเพชรขึ้นฉาก แม่แตนว่าขึ้นคู่กับอ้ายโลดเพิ่นว่า ปานนี้แม่แตนเพิ่นจัดแจงชุดเพชรให้แล้ว ตะกี้หม่องนี้มันเป็นโดมเนาะ ถ้าผู้ใดมาเบิ่งหมอลำช่วงนั้น ตรงนี้เป็นโดมใหญ่เลยของห้างไทยวัสดุ ในบัดนี้เพิ่นมากว้างพี่น้องพุ้นนะ อยากไปจังเลย แต่อยู่บางใหญ่ แม่วันเพ็ญเพิ่นว่าบางใหญ่ สวัสดีแม่เอ บัวเรียนครับ ชุมแพ 12 ไลฟ์กลุ่มปิดอีก แต่ต้องดูหน้างานว่าเองไหม 12 8 กับ 12 โอ้ แสดงว่าบ่าวนนท์ได้พักหลายมื้ออยู่ 2 มื้อ 2 มื้อแล้ว อยู่นี่พี่น้อง ให้หาสังกะสีมาออก แล้วอาบน้ำ แล้วก็ครัวเฮ็ดอยู่หม่องนี้ว่าซั่นนะครับ โอ้ เจ้าแม่นดี เลิศ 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 แม่อาก้าน้อย ลำอยู่มื้ออื่น เพราะว่ามื้อนี้มาพักแรมครับ ไทยวัสดุมีนบุรี หรือไทยวัสดุมีนบุรีนะครับ สี่แยกลาดกระบัง